ปลามาให้ วันนี้ยายแต๋วแกทอดปลานะคะ แกทอดปลานิล ข้อยก็ว่าจะทอดไข่จักหน่วยหนึ่งอะพี่น้อง ตอนเย็นอยากจะกิน อยากกินอันนี้เหมือนกันนะ โรตี อยากกินโรตีใส่ไข่ แถวบ้านเขาขาย พี่น้องเบิ่งดูล่ะ มีเวลาฮอดทาครีม คาแต่เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกจนหัวหมุนนะคะ เลี้ยงลูก 24 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน เลี้ยงลูกจนเมื่อย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็โตแล้วค่ะ ก็เลี้ยงเลี้ยงไปค่ะตอนนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยลูกชายก็โตแล้ว ไหนมาดูซิวันนี้ วันนี้มีอะไรกินบ้าง สั่งขนมปังหน้าหมูมา เขาเอามาส่งให้ ให้พ่อใหญ่พรกินนะคะ มันแซ่บจ้ะ ขนมปังหน้าหมู พ่อใหญ่พรก็มักกิน แล้วก็เอาข้าวโพดมาจากบ้านแม่ แม่เขาซื้อข้าวโพดมา แต่ต้องเอาเงินค่าน้ำมันรถให้เขาด้วย ช่วยเขา เพราะว่าเขาก็ไปซื้อมา นี่เขาทอดปลานิลนะคะ เขาทอดปลานิลกิน จะเอาเงินให้เขา 200 วันนี้พ่อก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เดี๋ยวนี้พ่อก็ไม่ค่อยมีงานแล้วค่ะ ตักข้าวกินก่อนพี่น้อง ทักทายกันได้เลย FC F ใจ ตักข้าวกินกับปิ้งปลานิลก่อน เพราะว่าหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะ หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ จริงๆ อยากจะกินไข่ไก่หนึ่งฟองนะ แต่ว่าจักสิทอดหรือจักสิหยัง ลางเทื่อก็เบื่อไข่พี่น้อง แต่ก็ต้องกิน เพราะว่ามันมีประโยชน์ แต่กินน้ำขิงกับน้ำหัวปลีก่อน ร้อนๆ อุ่นๆ น้ำขิงน้ำหัวปลีอุ่นๆ นี้คุยไปด้วยแล้วก็เนี่ยปั๊มนมไปด้วยนะคะ ปั๊มนมให้ลูกชาย วันหนึ่งปั๊มได้ไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ก็ต้องปั๊มให้กิน เพราะว่าสงสารเขา อยากให้เขามีภูมิต้านทาน ตอนนี้น้ำหนักไม่ลดนะ น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้น แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเลี้ยงลูกมันเมื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง มันหิว มันหิวแล้วมันก็กินตะพืดตะพืดอะจ้ะ หิวแล้วก็กินแบบตะพึดตะพือเลย ตอนนี้ก็หิวนะ หิวข้าว